สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนที่มืดมิดกับผมในรายการ Dark Night หลอนรายวันครับ คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าที่ได้รับมาจากคุณผู้ฟังทางบ้าน ท่านนี้เป็นครูฝึกสอนใหม่ ชื่อว่าครูแอน ซึ่งได้เจอประสบการณ์ที่ตัวเธอเองบอกว่า ไม่คิดว่าจะต้องเจอในชีวิตจริง และหลังจากเจอเหตุการณ์นั้น เธอไม่เคยกล้าเข้าไปใกล้อาคารเรียนไม้เก่าๆหลังนั้นอีกเลย โรงเรียนที่ครูแอนไปฝึกสอนเป็นโรงเรียนชนบทครับ ตัวอาคารเรียนหลักที่ใช้ปัจจุบันเป็นอาคารปูน แต่ข้างๆกันนั้นยังมีอาคารไม้สองชั้น ที่ถูกสร้างมาตั้งแต่รุ่นคุณครูเก่าๆใช้งานกันมาหลายสิบปีแล้ว ปัจจุบันไม่ได้ใช้เป็นห้องเรียนแล้ว เพราะเก่ามาก ไม้ผุ บันไดบางขั้นก็แอ่นจนเสียงดังเอียดอาร์ตเวลาเหยียบ แต่โรงเรียนก็ยังเก็บไว้ไม่ได้ทุบทิ้ง วันนั้นครูใหญ่เขาฝากให้ครูแอนไปค้นแฟ้มเอกสารเก่ากับอุปกรณ์การสอนบางอย่าง ที่ยังเก็บอยู่ชั้นสองของอาคารไม้หลังนี้ ปกติจะไม่มีใครเข้าไปตอนกลางคืนครับ แต่วันนั้นจำเป็นเพราะต้องใช้เอกสารในเช้าวันรุ่งขึ้น ครูแอนเลยยอมไปเอา ถึงแม้ในใจจะรู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่แรก
เธอเล่าว่าหลัง2 ทุ่มกว่าๆก็เดินถือไฟฉายไปยังอาคารไม้หลังนั้น สนามหน้าโรงเรียนเงียบสนิท มีแค่เสียงจักจั่นกับแมลงกลางคืนดังระงม เสาไฟในโรงเรียนติดอยู่ไม่กี่ต้นทำให้บริเวณรอบๆดูสลัวสลัว พอเดินมาถึงหน้าตึกไม้สองชั้น ครูแอนยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ มองขึ้นไปยังระเบียงด้านบนที่เงามืดทึบ แสงไฟฟลูออเรสเซนต์ดวงหนึ่ง ตรงหัวระเบียงติดติดดับดับๆคล้ายจะดับสนิททุกเมื่อ บรรยากาศตอนนั้นมันเงียบจนได้ยินเสียงลม ลอดเข้าตามช่องไม้เก่าๆ ดังวิดเบาๆ ครูแอนใช้กุญแจที่ครูใหญ่ให้มา เสียบไขเข้าที่ประตูไม้ใหญ่ด้านหน้า กุญแจฝืดมากครับ เสียงโลหะเสียดสีกันดังไปทั่วทางเดิน เหมือนสะท้อนในความเงียบ พอประตูเปิดออก กลิ่นอับๆของไม้เก่ากับฝุ่นก็ลอยออกมาแรงจนแสบจมูก ข้างในเงียบสนิทจริงๆ ไม่มีแม้แต่เสียงหนูวิ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปก็คือ ความรู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ด้านบน ทั้งที่เธอยังไม่เห็นอะไรเลย
ครูแอนเริ่มเดินเข้าไปในโถงทางเดินชั้นล่าง ข้างๆเป็นห้องเรียนเก่าที่ประตูปิดไว้หมดทุกบาน พื้นไม้แต่ละแผ่นส่งเสียงดังตามแรงก้าวที่เหยียบ มันดังชัดเจน จนเธอรู้สึกว่าถ้ามีใครอยู่ด้านบนต้องได้ยินแน่ๆ เธอส่องไฟฉายหาทางขึ้นบันได บันไดไม้ที่อยู่กลางตึกขึ้นไปยังชั้นสองนั้น เก่าและฝุ่นจับหนามาก แต่ตอนที่เธอกำลังจะก้าวขึ้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเหนือหัว ตึก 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 เสียงนั้นเหมือนคนเดินจริงๆ ไม่ใช่เสียงหนูหรือเสียงไม้ลั่น เพราะมันหนักและเป็นจังหวะ เหมือนรองเท้าเหยียบไม้ทีละก้าว ครูแอนหยุดก้าวทันที ใจเต้นแรงจนรู้สึกชัดในอก เธอยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นหนูตัวใหญ่ แต่เสียงนั้นมันดังเป็นจังหวะต่อเนื่อง และหยุดลงเหมือนมีใครยืนค้างอยู่ ครูแอนรวบรวมความกล้า ก้าวขึ้นไปชั้นสองช้าๆ ไฟฉายในมือส่องไปทั่วทางเดินที่มีโต๊ะเก่าๆซ้อนทับกันอยู่ ผ้าม่านบางๆยังแขวนอยู่แต่ขาดรุ่งริ่ง พอลมพัดมาก็ทำให้มันขยับไปมาเหมือนมีใครดึงไว้ เธอเดินไปจนถึงห้องหนึ่ง ป้ายเหนือประตูเขียนซีดจางว่าป.6/2 ตอนเอื้อมมือบิดลูกบิด ประตูฝืดมาก เปิดออกช้าๆ พร้อมเสียงเอี๊ยดดังลั่น ข้างในห้องเต็มไปด้วยโต๊ะเรียนเก่าที่จัดเรียงอยู่เหมือนเดิม กระดานดำด้านหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นชอล์กที่ลบไม่หมด เส้นชอล์กยังเป็นรอยให้เห็นอยู่ ทันทีที่เธอเดินเข้าไปข้างใน เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เหนือหัวแล้ว แต่เป็นนอกห้องตรงระเบียง เหมือนมีคนเดินผ่านไป เธอหันกลับไปส่องไฟฉายออกไปทางประตูที่เปิดค้างไว้ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ตอนนั้นครูแอนเริ่มใจไม่ดี เธอรีบค้นหาแฟ้มเอกสารตามที่ครูใหญ่บอก ในตู้ไม้เก่าข้างห้อง ขณะกำลังดึงแฟ้มออกมา อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเหมือนกริ่งโรงเรียนดังมาจากชั้นล่าง เสียงนั้นยาวและโหยหวน ทั้งที่ครูใหญ่เคยบอกว่ากริ่งเก่าในอาคารไม้เลิกใช้มานานแล้ว ปลั๊กก็ถูกถอดออก เสียงนั้นทำให้เธอแทบทำแฟ้มตก ครูแอนเล่าว่า ตอนนั้นทั้งตัวเย็นวูบไปหมด หัวใจเต้นจนแทบจะหลุดออกมานอกอก แต่ด้วยความที่งานนี้สำคัญ เธอเลยกัดฟันหยิบแฟ้มมากอดไว้ แล้วตั้งใจว่าจะรีบลงทันที แต่ระหว่างที่เดินออกจากห้อง ไฟฟลูออเรสเซนต์ตรงระเบียง ก็กระพริบติดติดดับดับๆ และในแสงสลัวนั้น เธอเห็นเงาของคนยืนอยู่ตรงราวบันได หันหน้าเข้าหาเธอ แต่เงานั้นนิ่งมาก เหมือนไม่ได้ขยับเลย เธอหยุดยืนมองอยู่ไม่กี่วินาที แล้วไฟก็ดับลง เงาหายไป แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครเฝ้ามองยังคนอยู่ ครูแอนพยายามไม่คิดอะไร รีบเดินไปทางบันได ตั้งใจจะลงไปให้เร็วที่สุด
ตอนเดินลงบันได เธอเล่าว่ามันเป็นช่วงเวลาที่กดดันที่สุด เพราะทุกครั้งที่เธอก้าวลง จะมีเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังตามมาทุกครั้ง เหมือนมีใครเดินตามหลังเธอพอดี เธอก้าวลงหนึ่งขั้น เสียงก็ลงหนึ่งขั้น เธอก้าวลงอีก เสียงก็ลงอีก พอถึงขั้นกลางๆของบันได ครูแอนเหลือบไปมองที่หน้าต่างกระจกเล็กๆ ข้างบันได เธอเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจก็คือ มีเงาอีกหนึ่งเงายืนอยู่ด้านหลังในกระจก ทั้งที่หันไปมองจริงๆ ไม่มีใครอยู่ เมื่อก้าวถึงขั้นสุดท้าย เธอตั้งใจจะวิ่งออกไปเลย แต่ก่อนที่มือจะบิดลูกบิดประตูออก เธอได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู ชัดเจนมากว่า ครูเช็คชื่อด้วย เธอหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย นอกจากความว่างเปล่า
สิ่งที่ทำให้เธอตกใจที่สุด คือ พอเธอก้าวออกมานอกอาคาร ประตูไม้ที่ปิดลงตามหลัง กลับมีสมุดเช็คชื่อวางอยู่บนพื้น เปิดค้างไปที่หน้าสุดท้ายที่มีตารางชื่อ และบรรทัดสุดท้ายว่างเปล่า เหมือนรอให้ใครมาเขียน ครูแอนไม่กล้าทำอะไร นอกจากปิดไฟฉายแล้วรีบเดินออกจากตรงนั้นทันที เช้าวันต่อมา เธอนำเอกสารไปให้ครูใหญ่ตามที่ได้รับมอบหมาย พอเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้ฟัง ครูใหญ่ไม่แปลกใจเลย แต่กลับบอกว่า สมุดเช็คชื่อนั้นเป็นของนักเรียนป.6 รุ่นเก่าที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อน และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำเวรในอาคารไม้ตอนกลางคืนอีกเลย คืนนี้คุณผู้ฟังคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ ถ้าวันหนึ่งคุณไปเจอสมุดเช็คชื่อวางอยู่ตรงหน้า และมีเสียงบอกให้คุณเขียนชื่อของคุณลงไป คุณจะกล้าทำหรือเปล่า ฝากคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Dark Night ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคืนหน้าครับ